ทานมาหรือเปล่าที่ร่องมาหรือเปล่า
ครับ
ปิ้นออก
ครับ
เท่าไหร่วะไข่
ผ่านที่สามสิบหก ถ้าสามเจ็ดเมื่อไหร่พี่
เอามาอีกอันนึงเลยทีเนี้ยได้เยอะเลย
ตรวจแล้วตรวจแล้วตรวจแล้ว พี่สมบัติ บัตรได้ตรวจตรวจยังไงยังเลย
อันนี้ตะบัดยังไม่ได้ตรวจ
เอาก็เลยทีเนี้ย
เอาเลย
รถขยะอย่าเพิ่งให้เข้ามาเลย
เข้ามาเลย ไปทำไม
อารู้ก็ตรวจใหม่
ตรวจใหม่เนี่ย
ใช่
ทำไม ไอ้นู่นนู่นนู่นเยอะมีสองคนด้วยเหรอ
ตรวจใหม่เข้าไปเมื่อกี้เองเออมาแก้แล้ว เป็นห่วงเมียหรือเปล่าคนข้างหลังมาตรวจไหม คนข้างหลังบอกเป็นห่วงเมีย
เอาเข้าไปเข้าไป วันนี้สองครั้งวัดสองครั้งแล้วไม่จะขอใครอยู่บ้าง
เดือน เดือนเดือนเดือนเนี่ย
เฮ้ยวันไหนไม่เจอวันนี้
ที่ใครตรวจอ่ะตรวจอย่างนี้สามเจ็ด คนขับอ่ะ
เจ็ดแปด แปดคนขับขึ้นนะ ขอวัดอีกรอบนึงขอวัดอีกรอบนึง ขอวัดอีกรอบนึง ถ้าถ้าสามสิบเจ็ดแล้วก็เจอปั๊บก่อนนะคะ
มาหน่อยอากาศเย็นๆหน่อยแล้ว
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ จุดคัดกรองบ้าน รวมไทยพัฒนาแปดหมู่ที่หกตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ
วันนี้จะผมขาดรถเนี่ยต้องรถให้เราแล้ว
มีไหม
เลย
แล้วตกใจเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องอันนี้ เอาไว้กับอาจจะกินไปด้วย
ครับอยู่บ้านลมไทยพัฒนาแปด
กินข้างหน้าไหม
นะครับหมู่ที่หกตำบลลมไทยพัฒนานะครับวันนี้ก็มีอสม
เอาไว้เลย
ชลบ
จะได้ไม่ต้องวิ่งไปเอา
ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคณะการหมู่บ้านนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับตรวจ
เวรนี้ถ้าไปเวรต่อของเราตอนนั้นเราก็จะไปส่งต่อคนนั้นแหละ
คัดกรอง พี่น้องประชาชนในพื้นที่
บ้านผู้ใหญ่ก็ได้ เอาให้อะถ้าคุณเอาไว้เลย ว่าพรุ่งนี้ให้หนูไปด้วยใช่ไหม เราจะไปตรวจในบ้านไปตอนบ่ายได้ไหม
บ้านลมไทยพัฒนาแปดนะครับ หมู่ที่หกตำบลลมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา พรุ่งนี้อาจจะเป็นเวรตาน้อยอยู่
ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวก
หนูอาจจะมาช่วยตอนบ่ายนะคะจะไปรดน้ำ
นะครับ
ผมเจ็ด น่าตกใจเลยโอ้โห
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับท่านผู้ใหญ่สงัดวินนันนะผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีครับ
หมู่ที่หกตำบลลมไทยพัฒนาอำเภอพระจังหวัดตากนะครับ ครับ
เดี๋ยวทำท่าก่อน วัดไข้แล้ว อ๋อทำทำนิดหน่อยฮะ
ครับเป็นไงบ้างครับผู้ใหญ่ อ่าชาวบ้านให้ความร่วมมือดีไหมครับ
ครับตอนนี้ ทางผู้สัญจรไปมาก็ให้ความร่วมมือดีนะครับก็
ดีนะ
ชลบอปพลนะครับก็อสมนะครับก็ช่วยกัน
ร่วมด้วยช่วยกันนะ
ในหมู่บ้านของเรานะครับเพื่อความปลอดภัย
ครับ ครับเข้าเวรทั้งกลางวันกลางคืนเลยเนาะครับ
ครับก็เข้าทั้งกลางวันกลางคืนก็เปลี่ยนผัดกันนะครับ
แล้วทางองค์การบริหารส่วนตำบลนี่สนับสนุน อ่า อะไรมั้งครับ
ครับ
เครื่องวัดใช่ไหม
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนานะครับก็สนับสนุนเครื่อง สแกนนะครับวัดไข้นะครับกับผู้สัญจรไปมานะครับ
อ๋ออุณหภูมิไข้ แล้วก็ถุงมือนะ
นะครับถุงมือนะครับก็เดี๋ยวอีก พรุ่งนี้ก็จะมีเจลกับแอลกอฮอล์มาฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยครับ
เจล แอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ให้ผ้า มาชาวบ้านช่วยกันเย็บ
ก็องค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนานะครับก็สนับสนุนเป็นผ้ามานะครับแมปนะครับอย่างที่ผมใส่นะนะครับหน้ากากอนามัยก็
ผ้านะ แมทนะ นะ
ชาวบ้านก็ช่วยกันเย็บนะครับอสมช่วยกัน
เนาะช่วยกันเย็บร่วมด้วยช่วยกันเนาะแต่ทีนี้ปัญหาก็คือพี่น้องเราเนี่ย
ครับ
เข้าใจในหมู่บ้านแล้วว่าต้องมีการตรวจคัดกรองเข้าออก
ครับ
ครับยังไงก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาบ้านแปดสักนิดนึง ว่าต้องทำตัวแบบไหนบ้าง
ครับ สำหรับพี่น้องที่จะเข้ามาในหมู่บ้านรวมไทยพัฒนาแปดนะครับก็ขอให้ ใส่แมปนะครับปิดหน้ากากอนามัยปิดไว้นะครับเพื่อที่จะไปติดต่อ ในหมู่บ้านนะครับสำหรับลูกหลานนะครับที่ทำงานต่างจังหวัดที่เข้ามาในหมู่บ้านก็ ทางอสมนะครับ ก็จะได้ วัดไข้หรือทำประวัติไว้
อืม
นะครับ ก็กักตัวไว้ สิบสี่ วันนะครับ
นะ
ก่อนที่จะ พบปะพูดคุยกับ เพื่อนฝูงนะครับ
คือเอาง่ายๆคือถ้ารักใครชอบใครช่วงนี้ก็อยู่บ้านก่อน
ครับ
คุยกันทางไลน์ก่อน
คุยกันทางไลน์
นะครับขอบขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่สงัดวินนันท์มากเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ที่ดูแลชาวบ้านนะครับขอบคุณพี่น้องอสมขอบคุณ ชลบ ขอบคุณพี่น้องชาวบ้านแปดนะที่ร่วมด้วยช่วยกัน เฝ้าระวัง นะครับ โควิด สิบเก้า เนาะ